君といる夏はいつだって Good time.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character Gundam นะครับผมเราก็มาอยู่กับซีรีส์ Double O กันบ้างดีกว่า จากการที่เราเนี่ยไปอยู่กับซีรีส์ UC กันมาสักพักใหญ่ๆนะครับผม ในครั้งนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์เนื้อเรื่องหลักเช่นเดิมครับผม ก็คือตัวของ Double O Seven Sword นั่นเอง แต่ว่า Double O Seven Sword ที่เราจะพูดถึงในครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่ Double O Seven Sword อย่างที่เราเคยเห็นกันในเกม Cross Ray หรือว่าในเกม Extreme มันคือ Double O Seven Sword สีแดงครับผมอ่ะ Double O สีแดงครับผมไม่ใช่สีแทนซัมนะ มันเป็นสีแดงจริง ๆ เลยนะครับผม Double O สีแดงตัวนี้มายังไงมีด้วยเหรอวะเผื่อใครไม่รู้ก็จะได้มาดูกันในครั้งนี้นะครับผม Double O Seven Sword สีแดงในตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ในซีรีส์ Double O V หรือว่าซีรีส์ขายของเล่นของทางบันไดนั่นเองครับผมเนื้อหาจะไม่ได้มีเยอะ รู้เพียงแค่ว่าประวัติของมันเนี่ยเป็นยังไงก็พอแล้วนะครับผมโอเคเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า Double O Seven Sword ในครั้งนี้นะครับผมตัวสีแดงเนี่ยจะมีชื่อของมันเองนะครับผมก็คือ Double O Gundam Seven Sword Slash G Inspection จะเพิ่มคำว่า inspection เข้ามาครับผม ถ้าเป็น Double O Seven Sword ตัวสีน้ำเงินปกติเนี่ย จะเป็นแค่ slash G เฉยๆ ตัวนี้จะเพิ่ม inspection เข้ามานะครับผม แล้วตัวนี้มายังไง อยู่ในเนื้อเรื่องตอนไหน ตัวนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจริงนะครับผม แต่ว่าอยู่ในแผนการทดลองของทาง Celestial Being ครับผม โดยจะเป็น Celestial Being อีกกลุ่มหนึ่งครับผม ก็คือกลุ่มของพวก Fon Spark นั่นเองก็คือ Celestial Being Celeste ครับผม โดยคนที่ทำโครงการ Double O สีแดงในครั้งนี้เนี่ยก็คือตัวของเชลิลินไฮครับผม เป็นตัวละครหลักของทาง Double O F นั่นเอง แต่ว่าก็ได้มีการดึงมาเข้า Double O V ในครั้งนี้นะครับผม เราก็จะพูดประวัติของเชลิลินในคลิปนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้ได้ 2 ตัวเลย โอเค ตัวของเชลิลินนะครับผมเธอเป็นเด็กอายุ 14 ครับผมซึ่งได้อยู่ในองค์กรของ Celestial Being โดยเธอนั้นเป็นศิษย์เอกของเอียนวัสตี้วิศวกรหลักของทาง Celestial Being นั่นเองครับผมเอียนวัสตี้เนี่ยเรารู้เขามีเมียเขามีลูกนะครับผมแต่ลูกเนี่ยไม่ใช่วิศวกรนะครับผมลูกไม่ใช่วิศวกรหลักเลย ไม่ใช่ศิษย์เอกนะครับผมศิษย์เอกของเอียนวัสตี้เนี่ยก็คือเชลิลินนั่นเองครับผมตัวของเอียนเนี่ยได้มีการสอนเชลิลินทุกอย่างเลยครับผมที่เกี่ยวข้องกับงานช่าง ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุง mobile suit การอัปเกรด mobile suit ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่การสร้างกันดั้มก็ตามครับผมซึ่งเอียนวัสตี้เนี่ยสอนเธอทุกอย่างเลยครับผมจนเธอเนี่ยเรียกว่ากลายเป็นวิศวกรแถวหน้าของ Celestial Being นะครับผมแค่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Celestial Being หลัก แต่ว่าไปอยู่ในกลุ่มของเฟเลสเต้นั่นเองครับผมในตอนเริ่มต้นนั้นเธอยังเป็นเพียงแค่ลูกมือเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าได้มีการสร้างกันดั้มขึ้นมาเครื่องหนึ่งครับผมของทาง Celestial Being ก็คือกันดั้มอัลเทมี่นั่นเองเอียนวัสตี้นั้นได้ดึงเธอเข้าไปพัฒนากันดั้มหรือว่าการสร้างกันดั้มครั้งแรกครับผมก็คือตัวของกันดั้มอัลเทมี่นั่นเอง ตัวของกันดั้มไอเทมี่ก็หวังว่าจะมีคลิปในเร็วๆนี้นะครับผมก็ขอผ่านไปก่อนแล้วกัน หลังจากที่พัฒนาตัวของกันดั้มอัลเทมี่เสร็จนะครับผมเธอได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญครับผมในการพัฒนาตัวของระบบ Twin Drive ขึ้นมา เอ๊ะ Twin Drive เนี่ยเอียนวัสตี้กับลินดาวัสตี้สองผัวเมียนี้เขาทำไปแล้วนี่หว่า ใช่ครับผมเขาทำไปแล้วก็จริง แต่ว่าระบบ Twin Drive ที่เธอกำลังทำอยู่เนี่ยตัวของเชอริลินนะครับผมไม่ได้ทำระบบ Twin Drive ที่ใช้เตาอนุภาพ GN ครับผม แต่ว่าเธอนั้นทำระบบ Twin Drive ที่ใช้ GN Condenser หรือว่าถังเก็บอนุภาพ GN นั่นเองครับผม ซึ่งเราเนี่ยจะได้เห็นผลงานของเธอในกันดั้ม Double O The Movie นั่นเองครับผมก็คือตัวของ Double O Raiser ที่เซซึนะขับไปแล้วไปโดนเอลเสียบนั่นเองครับผม Double O Raiser ตัวนั้นเนี่ยได้มีการติดตั้งตัวของ GN Condenser ลงไปใช่ไหมครับผม แล้วมันนั้นใช้ Twin Drive สื่อสารกับเอลใช่ไหมครับผม นั่นแหละครับผมคือผลงานของเธอนั่นเอง แต่ก่อนที่จะทำตัวของ Double O Raiser GN Condenser นะครับผมเธอเนี่ยได้ทำตัวของ Double O Seven Sword Inspection ซะก่อน ตัวของ Inspection เนี่ยตัวเธอนั้นได้มีการทำข้อมูลขึ้นมานะครับผมเป็นแบบจำลองไม่ได้สร้างจริงนะครับ Seven Sword Inspection ไม่ได้ถูกสร้างจริงนะครับผมเป็นเพียงแค่ Simulator ที่เธอนั้นทำขึ้นมาเท่านั้นเอง ถ้าสร้างจริงเนี่ยมันคงจะเสียเวลาน่าดูเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้สร้างขึ้นมานั่นเอง แล้วเธอเนี่ยได้มีการหยิบยกกันดั้มสักตัวหนึ่งจะเอาตัวไหนดีก็เอา Double O นี่แหละDouble O Seven Sword ด้วยแล้วกันนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วจริงๆมันคือแผนการของบันไดครับผมที่ต้องการจะขาย Double O Seven Sword เธอก็เลยต้องเอา Double O Seven Sword มา แล้วทำไมต้องเป็นสีแดงด้วยวะในจุดนี้นะครับผม Double O Seven Sword สีน้ำเงินเนี่ยมันมีอยู่จริงอยู่แล้ว แต่ทำไมถึงไม่เอา Double O Seven Sword ที่มีอยู่จริงเนี่ยไปติดตั้ง GN Condenser มันซะเลยทำไมต้องทำตัวใหม่ที่เป็นสีแดงด้วยวะ ก็เหตุผลง่ายๆครับผม เธอเห็นว่า Double O เนี่ยมันอยู่กับหน่วย Celestial Being หลักแล้วใช้ในการต่อสู้อยู่ใช่ไหมครับผม เธอดึงมาทำไม่ได้แน่นอน เธอเลยต้องทำ Simulator ขึ้นมา ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมต้องเป็นสีแดงก็คือ เธอชอบสีแดงครับ ง่ายๆเลย ง่ายๆแค่นั้นเลย เธอชอบสีแดงนะครับผมก็เลยจะต้องทำ Double O ตัวนี้ให้เป็นสีแดงแค่นั้นเอง แล้วก็เพิ่มชื่อให้มันก็คือ Inspection นั่นเองครับผม แต่ยังไงถ้าเรามองดีๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีแดงจริงเหรอวะ มันออกเป็นสีส้มนะครับผม มันเป็นแดงออกโทนส้มซะมากกว่า ซึ่งเธอก็ออกแบบไว้อย่างนั้น ไม่ใช่แดงล้วนแท้ๆ แต่เป็นแดงออกส้มๆนะครับผม หลังจากที่ออกแบบ Simulator เสร็จแล้ว เธอก็ต้องทำการทดลอง Twin Drive แบบใช้ GN Condenser นะครับผมว่ามันจะ work ไหม ซึ่งในการพัฒนาตัวนี้นะครับผม work ครับ มัน work นะครับผมเธอทำแล้วมัน work ครับผม กลายเป็นว่าเราสามารถที่จะใช้ GN Condenser นั้นแทนตัวของ GN Drive ของจริงได้ครับผมเพื่อทำระบบ Twin Drive ขึ้นมาสามารถทำได้ ก็เลยกลายเป็นว่าตัวของ Double O Raiser GN Condenser จึงเกิดขึ้นมานั่นเองครับผม เนื่องจากผลการทดลองของ Seven Sword Inspection ตัวนี้นั่นเอง ในการทดลองระบบ Twin Drive เนี่ยตัวของ Twin Drive จริงใช่ไหมครับผมก็คือการที่ว่าเตา 2 เตาเนี่ยมันประสานกัน และทำให้ส่งพลังงาน GN ออกมาได้มากเกินค่ามาตรฐานครับผม ตัวของ GN Condenser เนี่ยพอพัฒนาแล้ว GN Condenser 2 ตัว ก็สามารถที่จะดึงค่าพลังงานออกมาได้มากกว่าค่ามาตรฐานเช่นเดียวกันครับผม โดยเธอเนี่ยได้ทำการใช้ตัวของ Seven Sword Inspection ตัวนี้ ในการต่อสู้กันกับตัวของเคโรดิม อาดิออสแล้วก็เซราวีครับผมเรียกว่าลุมเลยใช้ 3 ตัวนี้มาลุมนะครับผมซึ่งผลของการต่อสู้ก็คือ Seven Sword Inspection ชนะครับผมแหมก็นะเขาเป็นตัวหลักนี่หว่าในครั้งนี้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นการทดสอบ GN Condenser ว่าสามารถใช้ Twin Drive ได้จริงนะครับผม Twin Drive ได้ผล ถ้าได้ผลเนี่ยก็ต้องต่อสู้กับไอ้พวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับผมแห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 มแล้วในการทดสอบนี้เนี่ยมันยังโชว์ประสิทธิภาพของ 007 Sword แบบที่ดีกว่าตัวเดิมด้วยนะครับผม 007 Sword สีน้ำเงินเนี่ยมันใช้เตาอนุภาพ GN ของแท้นะครับผมแล้วมันเนี่ยมีข้อบกพร่องก็คือมันนั้นใช้งานได้ไม่เสถียรครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะ Transom ได้เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง ในผลของการทดลองนะครับผมระบบ Transom เนี่ยจะอยู่ได้เพียงแค่ประมาณสัก 10 หรือ 20 วิเท่านั้นนะครับผมซึ่งค่อนข้างน้อยมากเลย แล้วเตาก็จะพังไปใช่ไหมครับผมซึ่งเราเนี่ยได้เห็นตัวนี้ในเนื้อหาของทางแอนิเมชันไปแล้วนะครับผมว่า Double O ธรรมดาเนี่ยตอนใช้ Transom แล้วมันใช้การไม่ได้นะครับผมจะต้องมีการติดตั้งตัวของ Double O Raiser เข้าไปก่อนครับผมแล้วแน่นอนตัวของ Double O Seven Sword ก็เช่นเดียวกัน มันไม่สามารถที่จะใช้ระบบ Transom ได้นะครับผมในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยตัวของ Double O Seven Sword นั้นสามารถใช้ Transom ได้เพียงแค่ 0.03 วินาทีเท่านั้นเองครับผมเรียกว่าเสี้ยววินาทีเลยที่จะสามารถใช้ Transom ได้ ส่วนในตัวของเกม SD Cross Ray เนี่ยมันโอเวอร์ครับผมเพราะว่ามันเป็นเกมนั่นเองเราถึงได้เห็นมันสามารถใช้ Transom ได้ตัวของ Inspection นั้นสามารถใช้ระบบ Transom ได้นะครับผมโดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องที่ Twin Drive นั้นไม่เสถียรครับผมตัวนี้นั้นมันใช้ Twin Drive เสถียรครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ GN Condenser ก็ตาม สามารถใช้ Transom ได้นะครับผมทำไมถึงมันชนะไอหุ่น 3 ตัวนั้นได้ มันมี Transom บวกไปด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่ไม่มี GN Condenser ที่มีการติดตั้งลงไปในตัวนี้นะครับผมไม่ใช่ GN Condenser ธรรมดาครับผมเพราะว่าตัวของเชอริลินเนี่ยได้มีการปรับแต่ง GN Condenser ตัวนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับผมเพื่อให้สามารถใช้ตัวของ Twin Drive ได้นั่นเองครับผมมันไม่ใช่การเอา GN Condenser ถังเก็บอนุภาพ GN โง่ๆมาแปะนะครับผมแต่ว่ามันเป็น GN Condenser ที่ผ่านการ modify มาแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นการ modify ตัว Simulator ก็ตาม โดยสรุปก็คือตัวของ Seven Sword Inspection นั้นมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าตัวของ Seven Sword ดั้งเดิมนะครับผมสามารถใช้ Transom ได้สเปคสูงกว่าเนื่องจากระบบ Twin Drive นั้นเสถียรกว่า ถึงแม้ว่าจะเป็น GN Condenser จุดข้อเสียของมันก็คือมันเป็นเพียงแค่ถังเก็บพลังงานครับผมทำให้มันเนี่ยมีระยะเวลาในการต่อสู้ค่อนข้างสั้นมาก เพราะว่าพลังงานจะหมดก่อนนั่นเอง นั่นคือข้อเสียของมัน หลังจากผลของการทดลองนี้ออกมา จึงได้เริ่มมีการพัฒนาตัวของ GN Condenser ให้กับตัวของ Double O Raiser ใน Double O The Movie นั่นเองครับผม เราจึงได้เห็นว่าไปโผล่ในตรงนั้นนั่นเอง ก็จะเป็นผลพวงมาจากการทำตัวของ Double O Seven Sword Inspection ครับผม โอเค ต่อกันเลยดีกว่าช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือตัวของเชอริลินเนี่ย เธออายุ 14 ตอนที่อยู่ในหน่วย Celestial Being ตอนเริ่มต้นนะครับผมแต่ว่า ในช่วงของ Double OI เนี่ยเธอก็ได้โตขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็นสาวเรียกว่าสะบึมมากเลย แต่ต่างกับตอนเป็นเด็กซะเหลือเกินนะครับผมก็จะเป็นการไปปรากฏตัวอยู่ใน Double OI นะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอก็จะอายุ 19จนไปถึงอายุ 20 เลย ก็ยังเป็นวิศวกรอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เนื้อหาของเธอในส่วนของ Double OF และก็ Double OI นั้นเราสามารถหาอ่านได้จากเวอร์ชั่นของมังงะนะครับผมซึ่งก็มีแปลไทย หรือแม้แต่ในเกมของ Crossray เองเนี่ยก็มีเนื้อหาของเธออยู่นิดนึงนะครับผมไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ามีให้ ส่วนในส่วนที่เป็น Double OV นั้นมันเป็นนิตยสารขายของเล่นนะครับผมจึงไม่ได้มีการทำแปลไทยออกมา พี่ก็สามารถทำคลิปให้เราดูได้เพียงเท่านี้เท่านั้นเองนะครับผมโอเค ก็ตัวของ Gundam Seven Sword นั้นเนื้อเรื่องก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วก็คือมันเป็นแผนการตลาดของทางบันไดครับผมที่จะทำตัวของ Double O Seven Sword นั้นนำมาโมขายใหม่นั่นเองเพียงแค่การเปลี่ยนสีเท่านั้นเองครับผมก็จะเป็นโมขายใหม่โดยใช้ชื่อว่า P Bandai Exclusive Box นั่นเองครับผมก็จะมีตั้งแต่ตัวของ HG RG MG Perfect Grade ยังมีเลยนะครับผมตัวของ Inspection ในครั้งนี้ เรียกว่าบันไดเนี่ยมันย้อมขายอะไรเนาะโอเคอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
Take on the moving skies, I found the only way. I've gotta be blazing flash, be greater and you'll come away.
Yeah. Surpass the beat, got the voice divine.